ในทุ่งกว้าง ของ ถวัลย์ มาศจรัส เสียงพระย่ำค่ำก้องกังวานไปทั้งหมู่บ้าน เสียงกลองหนังขึ้นตะลุมตุ้ม ระฆังก็รับเม้งก้องไปอยู่อย่างนั้น พอหนักเข้ากลองก็รัวตะลุ่มตุ้มถี่ขึ้นถี่ขึ้นระฆังก็รัวเม้ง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 ถี่ตาม และทั้งกลองทั้งระฆังก็ประสานเสียงกังวาน คนเฒ่าคนแก่ได้ยินเสียงกลองย่ำค่ำระฆังขานก็ละมือจากภารกิจผินหน้าไปวัดยกมือท่วมหัวให้เสียงบุญเสียงทานแผ่ให้ทุกคนมีความสุข ลมดึกพัดวูบเย็นสบาย เสียงไผ่เสียดกอสีครืดคราดประสานกับเสียงใบสะบัดสู้ยาวตามด้วยเสียงลำไผ่ลั่นดังออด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 แอด ควายในคอกสะบัดหัวกระดิ่งคอควายดังกรุงกริ๋งแว่วมา เสียงมันสะบัดหางปัดยุงอีกดังฟึบฟับ เสียงขี้เมาเล่นลิเกเอาปากทำระนาดแว่วลอยมากับสายลม แก่นตื่นขึ้นกลางดึกไม่ได้ยินเสียงเอะอะบนบ้าน เสียงยายบอกให้เตรียมขันข้าวไว้คอยหมอตำแยตาบอกให้พ่อรีบไปทลายกองฟืนอยู่ไฟที่สุมไว้และตะโกนสั่งให้ชักฟืนมาสองสามดุ้นไว้ก่อไฟตั้งน้ำร้อนซึ่งเป็นความเชื่อว่าจะทำให้คลอดลูกง่ายเหมือนทลายกองฟืน ประตูหน้าต่างทุกบานถูกเปิดหมดลิ้นชักตู้ถูกไข อะไรๆที่ปิดอยู่พวกญาติพี่น้องพากันเปิดออกจนหมด มันจะได้คลอดง่ายๆ แก่นจำได้ว่านั่นคือเสียงของยายไอ้ทิศเตรียมต้มน้ำร้อน เสียงยายอีกนั่นแหละดูช่างรอบรู้ไปหมด พ่อหยิบเชือกมะนิลาสอดร้อยกับขื่อบ้านเตรียมให้แม่ไว้โหนตอนออกลูก หมอตำแยมาแล้วกลิ่นธูปควันเทียนเริ่มอบอวน หมอบอกให้แม่หันหน้าไปตามที่แม่ไก่ไข่จะได้ออกลูกง่ายๆเหมือนไก่ออกไข่ นานทีเดียวที่แม่คร่ำครวญบิดตัวเร่าเร่า สองมือของแม่โหนเชือกบิดไปมา พ่อก็ไปหนุนหลังปลอบแม่ เสียงของแม่เป็นเสียงแห่งความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เหงื่อเม็ดโตผุดพรายเต็มวงหน้าแม่ เสียงแม่ถอนใจหนักหน่วงเสียงขบฟันข่มความเจ็บปวดช่างบาดความรู้สึกของแก่นยิ่งนัก เวลาดูช่างผ่านไปเชื่องช้าเหลือเกิน แก่นสงสารแม่จับใจ แม่จ๋าแม่ แก่นม้อยหลับไปเมื่อไรไม่รู้แต่เช้าขึ้นมาเขาเห็นชีวิตเล็กๆอีกชีวิตหนึ่งนอนอยู่บนเบาะรองรับด้วยกระด้งที่มีน้ำหล่อกันมด มีสายสิญจน์วงรอบข้างตัวมีสมุดดินสอสอดไว้เจ้าตัวน้อยนอนหลับปุ๋ยยังมีความสุข แก่นลืมดูสะดือออกน้องของแม่ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายเด็กๆในหมู่บ้านรู้สึกสำราญบานใจกับแสงจันทร์นุ่มนวลนี้นัก หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านอยู่ในความสลัวรางอ่อนโยนของแสงจันทร์หวานละมุนนุ่มตา จอร์ดเปียแก้วแก่นและจุก ข่มตาเท่าไรก็นอนไม่หลับ เด็กๆจึงต่างคนต่างออกจากบ้านมาที่ลานว่างกลางหมู่บ้านอันเป็นแหล่งพบปะพูดคุยของคนในหมู่บ้านยามว่างจากงานหรือยามค่ำคืนเดือนหงาย เขาว่าเล่นซ่อนหาดีกว่าว่ะ จอร์จเสนอเกมสนุกต่อเพื่อนๆ
เออดี
แก้วสนับสนุน
เดือนหงายแบบนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนคืนเดือนมืด
ทุกคนเห็นชอบจึงยืนล้อมเป็นวงกลมเตรียมเลือกคนที่จะถูกเป็นผู้ปิดตาคนแรก
เอางี้ดีกว่า
จอร์จว่า
ใครตัวเล็กที่สุดเป็นก่อนเว้ย
จุกสะดุ้งโหยง
นั่นแน่เจ้าจอร์จเอ็งจะเล่นพิเรนแล้วไม่ล่ะเห็นข้าตัวเล็กกว่าเอาเปรียบทั้งปีเชียวนะเว้ยไม่ยอมเว้ย เอาไงดีอะ
แก้วขอความเห็น
โออาเราตะแปะ
เปียตัดบท เด็กๆยื่นมือไปข้างหน้าจอร์จร้องนำขึ้นว่า
โออาเราตะแปะความเป็น
เด็กๆต่างหงายมือเป็นแถวเพราะใครขืนคว่ำมือก็เป็นคนปิดตาก่อนเพื่อน
หงายเป็น
จอร์จร้องต่อคราวนี้มีคนหลงกลหงายมือถึงสามคนคือจุกแก้วและเปียคนที่คว่ำมือไว้อย่างเก่าก็ออกไปยืนสบายใจ จอร์จรับอาสาร้องโออาเหล่าตะแปะให้สามคนนั่นอีก
ใครไม่เปลี่ยนเป็น
คราวนี้ถ้าใครยังไม่รีบคว่ำมือแล้วก็ต้องเป็นคนปิดตาแต่ทั้งจุกแก้วและเปียต่างก็เปลี่ยนมือโดยไว จอร์จจึงต้องอาศัยกลเม็ดพลิกแพลงร้องบทเพลงเร็วๆว่า
ใครเปลี่ยนเป็นใครไม่เปลี่ยนเป็นใครไม่เปลี่ยนเป็น
คราวนี้จุกกับแก้วเผลอไม่ยอมเปลี่ยนมือเพราะคาดว่าจอร์จจะต้องร้องคำสุดท้ายว่าใครเปลี่ยนเป็นแต่ผิดคาดจอร์จหลอกซะป่นปี้หมด ส่วนเปียนั้นไหวดีรีบเปลี่ยนมือจึงรอดตัวไปอีกคน
เอาละเหลือเองสองคนปล่อยยิงฉุบกันดีกว่าไวดี
จอร์จว่า
ตกลง
จุกกับแก้วตอบพร้อมกัน
ยินยียาวปักกระเป๋ายิงฉุบ
สิ้นเสียงคำว่าฉุบ ทั้งจุกและแก้วสลัดมือออกไปข้างหน้าจุกกำหมัดชูเดส่วนแก้วแบมือหราหัวเราะลั่น
กระดาษห่อค้อนแกเอาชนะเว้ยไอ้จุกเป็นเว้ย เฮ้ยบอกให้เองเป็นแต่ที่แรกก็ไม่เชื่อเว้ย <laughs> เสียเวลาเปล่าๆ
จอร์จพูดหัวเราะหัวเราะ
อย่างเงี้ยยุติธรรมแล้ว
จุกตอบเสียงอ่อยๆ
แต่โชคร้ายไปหน่อยแค่นั้นเองอะ เอาผมยังไปแอบสักทีไป
จุกหันหลังให้เพื่อนยกมือขึ้นสองมือปิดตาลงมือนับดังๆ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
พวกเด็กๆรีบหาที่ซ่อนกันชุลมุน พอนับถึงร้อยจุกก็ตะโกนขึ้น
วู้ เอายัง
จอร์จพยายามบีบเสียงให้เล็กๆสั้นๆกลัวจุกจะจับทิศทางของเสียงได้ จุกออกค้นหาเพื่อนไปตามเงาไม้ต่างๆด้วยความระมัดระวัง วนไปมาหลายเที่ยวก็ยังค้นหาไม่เจอ เขาวกไปทางซ้ายมือตรงพุ่มไม้ใหญ่เห็นมันไหวๆจึงนั่งลงกับพื้นดินเพื่อมองให้ถนัด จุกจ้องมองสักพักก็เห็นจอร์จยงโยยงหยกทำกระดุบกระดุบ พอจอร์จโผล่หน้าเหลียวซ้ายแลขวาจุกก็เลยหัวเราะกาก
แอดสไปจอร์จ
จอร์จทำหน้าแย่ๆที่ถูกแอดสะพายก่อนเพื่อน นี่ถ้าจุกค้นหาพวกที่เหลือได้จนครบโดยไม่โดนป๊อกซะก่อนจอร์จก็ต้องเป็นคนค้นหารายต่อไป จุกออกค้นหาพวกที่เหลือโดยมีจอร์จเดินตามตูดต้อยต้อยคอยหลอกให้จุกเขว อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อส่งเสียงให้พวกพวกที่ซ่อนอยู่รู้ตัวว่าจุกกำลังมาแล้วให้ซ่อนให้ดี ถึงจอร์จจะพยายามสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล จุกแอดสะพายได้เกือบครบเหลือก็แต่เจ้าเปียคนเดียวเท่านั้นที่หาเท่าไรเท่าไรก็ไม่เจอ ดึกแล้วพวกผู้ใหญ่ที่มานั่งคุยอยู่ตรงลานว่างค่อยๆทยอยกลับบ้านคราวละสองคนสองคนจะเหลือก็แต่หนุ่มสาวสี่ห้าคู่นั่งคุยกันอยู่เบาๆ
เปีย เปียเว้ยอยู่ไหนวะออกมาเหอะดึกแล้ว
จุกตะโกนเรียกเพื่อนรัก เงียบไม่มีเสียงตอบและความเคลื่อนไหวใดๆ
เขาว่าไอ้เปียเล่นวิตฐานเปิดตูดไปนอนหัวเราะท้องกัดท้องแข็งหลอกพวกเราแล้วมั้ง
จุกเปรยกับเพื่อนเพราะเปียชอบทำอะไรแผลงๆเสมอ
เฮ้ยเอ็งมีหน้าที่ค้นหาก็หาไปเถอะนะ
จอร์จยังนึกสนุก
หรือไงพวกเรา
เขาหันไปถามแก้วกับแก่น ทั้งสองเห็นด้วยกับจอร์จ นานเข้าทุกคนชักเอะใจ เปียไม่น่าซ่อนตัวมิดชิดขนาดนี้ถึงอย่างไรก็เล่นกันแค่สนุกสนุก
เฮ้ยมันยังไงยังไงอยู่นะ
คราวนี้แก่นชักไม่แน่ใจ เฮ้ยไปดูไอ้เปียที่บ้านดีกว่าว่ะ ขณะที่เด็กๆยกโขยงกันมาทางท้ายหมู่บ้านก็เห็นพวกผู้ใหญ่เอะอะถือตะเกียงรั้วอยู่รอบๆกอไผ่ โอ้ยกลัวแล้วลูกช้างกลัวแล้วอย่ามาหลอกลูกช้างเลย ที่ชอบที่ชอบ เฮ้ยเสียงไอ้เปียนี่ว่า เด็กๆทำหน้าเลิกลัก จอร์จแก้วแก่นและจุกวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆแล้วทำหน้าหวาดเสียว เปียเข้าไปนอนได้อย่างไรกลางกอไผ่เสื้อผ้าของเขาขาดวิ่นท่าทางหวาดผวา พวกผู้ใหญ่ใช้มีดถางเรียวหนามเข้าไปอุ้มเปียออกมาอย่างทุลักทุเล เปียตะโกนโวกเวกว่ากลัวแล้วกลัวแล้วเหมือนกับมองเห็นอะไรที่สุดแสนจะน่ากลัว โบราณเขาว่าว่าห้ามเล่นซ่อนหากลางคืนมันก็ไม่เชื่อกันไอเด็กๆสมัยใหม่เนี่ยมันดันจะจริงเลยเห็นไหมล่ะผีเกือบจะเอาตัวไปแล้ว คนเฒ่าคนแก่โจทย์ขานกันอึงคะนึงทำให้เด็กๆหัวหดกับคำว่าผีไปตามกัน หลายวันต่อมาแก้วแก่นจุกจอดเดินหน้าละเหี่ยไปเยี่ยมเปียที่บ้าน เด็กๆกลั้นหัวเราะแทบแย่ที่เห็นผมเปียร่วงเกือบหมดหัวมีเหลือโดเดกระหล่อมกระแหลมพอเป็นกระสายยา เปียนอนตาลึกโบซี่โครงขึ้นเหมือนวัวผอมเดือนเมษาข้อมือมีด้ายสีขาวผูกเรียกขวัญขึ้นมาตามแขนเกือบชนข้อศอก เปียเล่าให้จอร์จกับเพื่อนๆฟังว่าตอนที่เขาเข้าไปแอบหลังพุ่มไม้นั่นเขาเจอผีตัวหนึ่งมันนุ่งขาวห่มขาวยาวรุ่มร่าม เปียวิ่งไม่คิดชีวิต ขณะวิ่งก็เหลียวหน้าเหลียวหลังแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผ่าเข้าไปกลางกอไผ่ได้อย่างไร โอ้ย ไม่เล่นซ่อนหาพวกแกอีกแล้ว เปียพูดด้วยเสียงแผ่วโหย
พ่อก็ว่าผีมันชอบจับตัวเด็กๆดื้อรั้นตอนกลางคืน
เด็กๆเสียวสันหลังวูบ ใบหน้าถอดสี คำว่าผีมันอยู่เหนือจิตใจพวกเขามาตั้งแต่จำความได้แล้ว ไม่มีใครรู้หรอกว่าผีที่เปียพบนั้นแท้จริงแล้วก็เป็นไอ้หนุ่มคะนองที่แต่งไปหลอกหนุ่มสาวที่นั่งอีอ๋อตรงลานว่างนั่นต่างหาก ช่างเป็นคืนเดือนหงายที่แสนจะเลวร้ายเหลือเกินสำหรับเปีย ฝนแล้งนักปีนี้ กล้าที่เพาะไว้ในแปลงเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลไหม้ ยอดอ่อนพับลงซบดินแล้วกลายเป็นกล้าแห้งแผ่ราบบนร่องระแหงเหมือนคนสิ้นเรี่ยวแรง แรงเหลือกำเหลือเกิน พ่อของจอร์จยกมือปาดเหงื่อที่หน้าผากแหงนหน้ามองฟ้าด้วยสายตาสิ้นหวัง เมฆฝนสักนิดไม่เคยแผ่วพานมาเลยปีนี้ ลุงบอกว่าอีสานน้ำท่วม จอร์จบอกพ่อ คำพูดของลูกน้อยค่อยทำให้พ่อยิ้มได้นิดนึง ไม่มีอะไรอีกแล้วที่ทำให้พ่อแม่ดีใจไปกว่านี้เมื่อรู้ว่าลูกอันเป็นดวงใจนั้นเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียน เฮ้ยมันน่าจะเลยมาแถวนี้มั่ง พ่อเอื้อมมือจับหัวจอด วิทยุประเทศไทยก็ออกข่าวทุกเดือนว่าแถวบ้านเราน่ะข้าวกล้าเสียหาย พ่อถอนใจระบายความอึดอัดให้จอร์จฟัง คนทำชั่วมากมั้งพ่อ จอร์จทำท่าครุ่นคิดเพราะเรื่องไปคล้ายนิทานที่ครูเล่าให้ฟังเหลือเกิน พ่อหัวเราะชอบใจโอบไหล่ลูกรักเดินฝ่าเปลวแดดที่เต้นระยิบระยับอย่างมีความสุข เด็กๆไม่ค่อยเข้าใจเรื่องฝนแล้งนัก หมู่นี้ไปไหนๆก็มีแต่คนบ่นถึงเรื่องนี้ คนที่เคยอารมณ์ดีชอบกระเซ้าเด็กๆหมู่นี้ก็ห่างไปหน้าตาดูหม่นหมอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดูอะไรนี่ดิเว้ย แก้วตะโกนลั่นเมื่อเห็นรูปปั้นชายหญิงคู่หนึ่งทำท่าร่วมประเวณีตรงทางสามแพร่งเฮ้ยโน่นอีกเว้ย แก่นชี้มือไปที่ปลัดขิกทาหัวสีแดงแจ๋ตั้งตระหง่านอยู่ใกล้กัน นักเรียนมุงดูและหัวเราะคิกๆรูปปั้นผาดโผนค่อนข้างหยาบโลนนี้เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของคนไทยที่ทำกันมาเป็นประเพณีโดยเชื่อกันว่าจะสามารถแก้เคล็ดทำให้ฝนแล้งกลายเป็นฝนชุกได้ ครูเคยยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังบ่อยๆถึงความงมงายของมนุษย์สมัยก่อนอันเนื่องมาจากความไม่เข้าใจธรรมชาติที่เปลี่ยนผัน แต่ครูก็ไม่ได้ตำหนิออกไปตรงๆเพียงแต่บอกว่าการกระทำอย่างนั้นไม่สามารถทำให้ฝนตกได้
ยีแป้นดูนี่เด้
เปียดึงข้อมือเด็กหญิงส้มแป้นให้เข้าไปดูใกล้ๆทะลึ่ง ส้มแป้นทำปากขมุบขมิบท่ามกลางเสียงหัวเราะชอบใจของนักเรียนชายตัวเล็กๆกลุ่มนั้น แก้วเห็นพ่อสะพายข้องกลับบ้านมาเมื่อตะวันจวนจะลับขอบฟ้าเขาวิ่งออกไปรับพ่อด้วยความดีใจ พอเปิดข้องดูก็อุทานลั่น โอ้ยกบทั้งนั้นเลย เอาเอาไปให้แม่เอง พ่อปลดสายข้องออกจากบ่ายื่นให้แก้วไปให้แม่ทำกับข้าว
แม่ผ่าอกลอกหนังไว้ด้วยนะจะเอาไปทำกลองเล่นแก่พวกจอร์ด
แก้วบอกแม่แล้วก็วิ่งไปหากระป๋องนมสามสี่ใบ แก้วเจาะฝากระป๋องออก เอาหนังกบขึงครอบลงไปแทนเอายางรัดไว้โดยรอบยกไปตั้งไว้ริมชานเรือนเตรียมผึ่งแดดในวันพรุ่งนี้ แก้วกะว่าสองสามวันหนังคงแห้งสนิทนำไปตีแทนกลองได้อย่างสนุกสนาน คงสนุกพิลึก แก้วคิดในใจยิ้มออกมาคนเดียว บ่ายวันเสาร์ขณะที่เด็กๆนั่งชุมนุมตีกลองเล่นลิเกกันอยู่ที่ถุนบ้านแก้วนั้นเสียงกลองยาวดังทึ่งบองทึ่งบองสลับเสียงชิงฉาบแว่วมาจากร้านค้าเฮ้ยเงียบดิ เสียงอะไรวะ จอดร้องบอกเพื่อนๆทุกคนตะแคงหูฟัง เอ้ยเชิญร่วมกันแห่นางแมวขอฝนเทวดาหน่อยโว้ยพวกเรา ลุงแคล้วตะโกนอ้อแอ เด็กๆตบมือเกลียวคว้ากลองหนังกบกะโหลกกะลาไปร่วมขบวนทันที
ส้มแป้นส้มแป้นเธอรำสวยๆนะ
จากกระเซ้าเพื่อนหญิงเขาพูดเพราะเพราะส้มแป้นเพิ่งย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนได้เดือนกว่าๆแล้วเธอก็พูดจาอ่อนหวานไม่มีมึงมึงกูกูอย่างพวกแก้วเปียแก่น
เฮ้ยส่วนข้าเป็นคนตีกลองเว้ย
ว่าแล้วจุกคว้าไม้ตีกลองกระป๋องดังปงปงปงด้วยใบหน้าเบิกบาน ขบวนแห่นางแมวแอ่นไปแอ่นมาด้วยฤทธิ์เหล้ายาวเหยียด ทุกคนเต็มอกเต็มใจร่วมมือกันดีเหลือเกิน คงเป็นเพราะทุกนี้เป็นทุกข์ที่โปรยปรายไปทุกหลังคาเรือน เมื่อสิ้นหนทางจึงต้องหาสิ่งยึดเกาะทางใจเป็นการสร้างความหวังร่วมกันขึ้นมา แมวน่าสงสารนั่งหนาวสั่น มันร้องแง้วแง้วอยู่ในตะกร้าเนื้อตัวเปียกโชกขนลู่หลุบ ทิดมีกับลุงโถเป็นคนหาบแมวผ่านบ้านไกลก็ร้องเชิญให้ช่วยกันเอาน้ำรดแมวแก้เคล็ดฝนแล้ง แมวจนหนทางวิ่งหนีน้ำคลุกคลุกอยู่ในตะกร้าใบใหญ่จะโจรออกมาก็ไม่ได้ข้างบนมีฝาปิดแน่นกันหนี เสียงกลองฉับกรับชิงรับกันอยู่กราวกราวจอดแก้วแก่นเปียจุกและส้มแป้นพลอยเป็นหางเครื่องพันแข้งพันขาผู้ใหญ่สนุกสนาน จุกตีกลองหนังกบดังปองปองเข้าจังหวะกลองของผู้ใหญ่ ถึงเสียงกลองของเขาจะถูกข่มจนเหมือนไม่มีเสียงแต่ก็มันมือจุกเหลือกำลัง ทิดจันตะสอนประสายรำสายเอวอ่อนอยู่หัวขบวน
ส้มแป้นเอากับเขามั่งสิ
จอดยุ
เอานะ
เปียเสริมไม่เห็นส้มแป้นทำทีอายๆเขาตบมือเข้าจังหวะเสียงกลองกระทุ้งให้คึกคักเด็กๆร่วมขบวนผสมโรงสนุกสนานไปด้วย จอดเคาะไม้ทำเป็นกลับขยับตามไปด้วยเขาออกท่าออกทางเหมือนตัวตลกลิเกงานวัด
โอ้ยพอแล้วไอ้จอด
แก่นหัวเราะท้องคัดท้องแข็งไปกับท่าลิงท่าข้างของเพื่อน ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุจอดทำท่าป้อไปป้อมาตอนหน้าตอนหลังส้มแป้นเลียนแบบผู้ใหญ่ ส้มแป้นรำสวยเหมือนที่ครูสอนในโรงเรียนผิดกับจอร์จที่รำนอกแบบเอาขบขันมากกว่าสวยงาม พอผู้ใหญ่ขึ้นว่านางแมวเอ้ยเด็กๆก็รับกันเกลียว
มาลองแป้วแป้วที่ฝากข้างโน้นขอฟ้าขอฝนลดแมวขามังข้าจ้างแมวมาได้เบียร์ยี่สิบมาซื้อหมากดิบมาล่อนางไม้นางไม้ภูมิใจนุ่งผ้าตะเข็บทองไอ้หนูตีกลองไอ้หักปากกาตูไอ้งูพันกันหัวล้านชนกันฝนก็เทลงมาเต็มถุงเต็มท่าเต็มหน้าซองห้องนิมนต์พระมาเต็มถุงเต็มท่าเต็มหน้าซองห้องนิมนต์พระมาสวดคาถาประชอนปั่นเมฆเสียก่อนนะมีละครสามวันนะหัวล้านชนกันนะฝนก็เทลงมาหัวล้านชนกันนะฝนก็เทลงมา
พอร้องถึงหัวล้านชนกันเสียงมักจะดังจนลงโทค้อนขวับขวับ ไอ้ห่าทำไมต้องมีหัวล้านชนกันด้วยวะ แกยกมือลูบหัวเหน่งอยู่กระดกเหล้ากรึบหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า พอร้องจบบักจ่อยจากอีสานตะโกนบ้างว่า
เต่าอีแม่นางแมวแกล้งมาขอไข่ขอบ่ได้ขอฟ้าขอฝนขอน้ำมนต์หดแมวให้แน่บ่ได้ข้าจางเอาแมวข่อยมาบ่ได้ปลาเอาหนูกับเขาเหล่าเด็ดก็เอาเหล่าโทก็เอาแม่เฒ่าเอ้ยอย่าเฝ้าไข่ลูกเขาพ้นปลูกลูกน้อยเพิ่นแพงตะวันแดงฝนก็เทลงมาตะวันตกฝนก็หกลงมาดังเข่งดังเข่งขามดงมานี่ แม่นบักเล็กแม่นพออีเทิงยิงเบิงยิงเบิงฝนเทลงมาเทลงมาฝนเทลงมาเอาเทลงมาเทลงมา
บักจ่อยว่าไปเจ้ยเจ้ยคนเดียวคนอื่นคอยแทรกผิดบ้างถูกบ้างเพราะลิ้นไม่เคยได้แต่ให้จังหวะตบมือตีกลองเคาะไม้กันทุกคน ดวงตะวันรอนแสงอ่อนลงแล้วจมดวงลาลับไปตามวิถีโคจร ขบวนแห่นางแมวอ่อนล้า หลายคนแหงนหน้าดูฟ้าด้วยความหวังว่าวันพรุ่งนี้โชคคงเป็นของพวกเขาบ้าง ฝนแล้งอย่างนี้เด็กๆกลับรู้สึกว่ามันช่างสนุกเหลือเกินกับการแห่นางแมวเฮ้ยพรุ่งนี้ไปเล่นต่อที่โรงเรียนนี่ จุกบอกเพื่อนๆก่อนจะแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน โลกของผู้ใหญ่กับเด็กเหมือนอยู่คนละใบเสมอ หมู่บ้านที่จอร์จอยู่เรียกขานกันติดปากว่าบ้านใต้โดยยึดเอาวัดเป็นเกณฑ์ในการแบ่งบ้านที่อยู่เหนือวัดขึ้นไปว่าบ้านเหนือ ทั้งบ้านเหนือและบ้านใต้ต่างก็ตั้งอยู่ริมคลองเดียวกันดื่มน้ำในคลองร่วมกันอาบน้ำสายเดียวกัน โรงเรียนของจอร์จตั้งอยู่ในบริเวณวัดเด็กจากบ้านเหนือและบ้านใต้ต้องมาเรียนที่นี่ ครูใหญ่เป็นคนเก่าแก่ของหมู่บ้านมีลูกศิษย์ลูกหาเกลื่อนไปทุกหลังคาเรือน แกสอนมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรื่อยมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานและทำท่าจะได้สอนรุ่นเหลนในอีกไม่กี่ปีนี่แล้ว โรงเรียนยังไม่ขึ้น จอร์จเดินเตร่ไปเตร่มาสักครู่ก็เห็นจุกเดินร้องไห้ปากเจอมากับเปียแก้วและแก่นเฮ้ยเป็นไรวะนั่นน่ะ จอร์จปราดเข้าไปหาพอเห็นปากจุกบวมเป็นครุฑก็อดจะหัวเราะไม่ได้
โดนไอ้แกละบ้านเหนือมันล่อเอาดิตกคันนาเลย
แก้วรายงาน
ไอ้แกละที่อยู่ป ห้าเหรอ
จอร์จกำหมัดแน่น
ใช่มันต่อยเรื่องอะไรอ่ะ ว่าไอ้จุกไปแย่งที่ปากเบ็ดมัน
เปียทำท่าฮึดฮัดจุกปาดน้ำตาป้อยป้อย
ที่ปากเป็ดตรงไหนวะ
จอร์จยังกังขา
ที่หนองน้ำหลังบ้านไอ้เปียแหละเอ้ยหนองน้ำกลางทุ่งใครๆก็ปากได้เรื่องอะไรมาทำแบบนี้วะ
จอร์จไม่พอใจอย่างยิ่ง
ไปไปผู้เอกกระเป๋าไปเก็บก่อนเดี๋ยวข้าไปดักไอ้แกละที่ปากทางหน่อย
จอร์จถึงจะเรียนอยู่ชั้นป สาม แต่ตัวเขาก็โตกว่าเด็กคนอื่นๆในรุ่นเดียวกันเป็นหัวโจกมาตั้งแต่วันแรกที่เข้าโรงเรียน แกละเดินรวมมากับเพื่อนกลุ่มใหญ่ พอจะเข้าประตูโรงเรียนจอร์จก็ขวางเอาไว้
ไอ้แกละเอ็งต่อยจุกทำไมอ่ะ
จอร์จชี้หน้า
อ้าวเรื่องอะไรของเอ็งวะ
แกละยียวนเขาก็หนึ่งในบ้านเหนือเหมือนกันมิหนำซ้ำตัวก็โตกว่าจอร์จอยู่มาก
ไอ้จุกมันตัวเท่าลูกหมาเอ็งไม่อายมั้งเหรอ
จอร์จลดมือลงมาเท้าสะเอว
มันแย่งที่หากินกูพ่อมึงขุดไว้เหรอ
จอร์จสามหาว
อ้าวอย่ามาเล่นพ่อนะเว้ยจอร์จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกละวางกระเป๋ากำหมัดแน่น
เอ็งเอาข้าแม่
จอร์จท้าดื้อๆเด็กๆเริ่มตีวงล้อมเข้ามาเหมือนกัดจิ้งหรีด
เอาเน่อย่างเอ็งนี่ข้าให้สองคนด้วย
แกละแสดงความใจถึงออกมา
ไม่ต้องคนเดียวเนี่ย
จอร์จตัดบท
เปียไปหาไม้มาไปเอาไปปักไว้ข้างกอไผ่ตรงปากทางด้านนอกนู่นน่ะ
จอร์จสั่งเพื่อนทำที่นัดหมายจะมาดวลกัน
โรงเรียนเลิกเจอกัน
จอร์จบอกแกละ เด็กๆตบมือชอบใจที่จะได้ดูมวยฟรี
ห้ามปากหมาบอกครูนะเว้ย
แกละพูดเปรยๆให้ทุกคนได้ยิน